ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเซาแธมป์ตันพบลิเวอร์พูลอาร์เนอร์กล้าเสี่ยงซาลาห์คนสำคัญ 5 ประเด็นหงแดงชนะเซาแธมป์ตัน 3-2 ลิเวอร์พูลโชว์ให้เห็นถึงหัวใจนักสู้แม้ตามหลังแต่สามารถพลิกสกอร์แซงชนะเซาแธมป์ตัน 3-2 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยส่งผลให้หงแดงรั้งจ่าฝูงอย่างเหนียวแน่นพร้อมทิ้งห่างแมนซิตี้ 8 คะแนนไปแล้ว 1. โค้ชอาร์เนอร์กล้าเสี่ยง กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วสำหรับสาวกเดอะคอปที่เห็นทีมรักฟอร์มอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นมากนักในครึ่งแรกและมักจะโชว์ฟอร์มเทพในครึ่งหลังแต่แมตช์นี้ช่วง 45 นาทีแรกพวกเขาเล่นได้ดีมากๆแต่ขาดความเฉียบคมที่สำคัญความผิดหวังส่วนตัวทำให้ทีมต้องเสียประตู สำหรับครึ่งหลังที่เซนต์แมรี่มันกลับตาลปัตรเพราะนักบุญได้ประตูขึ้นนำ 2-1 นั่นทำให้บอสอาร์เนอร์จำเป็นต้องปรับแท็กติกทันทีโดยการใส่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กับหลุยส์ ดิอาซเข้ามาเพื่อเติมเกมรุกและก็ได้ผลซะด้วยการส่งทั้งสองคนลงสนามทำให้เกมบุกของเดอะเรดมีมิติมากขึ้นและสามารถครองเกมได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่ขาดเพียงแค่ความเฉียบคมเท่านั้นซึ่งนั่นไม่ใช่ปัญหาเพราะถ้าทีมสามารถครองเกมได้เหนือกว่าสร้างโอกาสได้มากกว่าการลุ้นทำประตูย่อมมีมากขึ้นแน่นอน การตัดสินใจเสี่ยงของกุนซือหัวใสชาวดัตช์ถือว่าได้ผลเมื่อทีมยิงคืน2ประตูรวดและคว้า3คะแนนสำคัญได้จะว่าไปแล้วโค้ชอาร์เนอร์แสดงให้เห็นถึงความกล้าในการแก้เกมแบบรวดเร็วทันใจหลายแมตช์แล้วซึ่งนี่ถือเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นของเขา 2. โมซาลาห์ขาดไม่ได้โมฮัมเหม็ดซาลาห์ยังคงเป็นที่พึ่งพาได้เสมอสำหรับแมตช์นี้ต้องบอกว่าเขามีโอกาสที่จะยิงประตูหลายครั้งแม้อาจจะพลาดเป้าไปบ้างแต่ท้ายที่สุดทีมก็มักจะได้เจ้าตัวช่วยนำชัยชนะมาสู่ทัพหงแดง ไหวพริบความเก๋าและความเร็วของบังโมช่วยทำให้ทีมตีเสมอ 2-2 ได้อย่างรวดเร็วขณะเดียวกันความนิ่งและความเด็ดขาดในการซัดจุดโทษถือเป็นเครื่องหมายการค้าของเจ้าตัวอย่างแท้จริง สำหรับตอนนี้ King of Egypt ยิงไปแล้ว 10 ประตูกับ 6 แอสซิสต์หลังผ่านการเล่นเกมลีกไป 12 นัดและยังซัดในลีก 5 แมตช์หลังสุดแต่เรื่องที่น่าตำหนิปนขำๆก็คือการโดนใบเหลืองล่าสุดเพราะเป็นใบเหลืองที่ 9 ของเขาโดยมาจากการถอดเสื้อดีใจ 5 ใบ จากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมาตลอดแบบนี้บอร์ดบริหารน่าจะคิดได้แล้วว่าสมควรที่จะทำตามสิ่งที่ซาลาห์ต้องการในการขยายสัญญาฉบับใหม่เพราะนี่คือทรัพยากรที่มีค่าอย่างยิ่งสำหรับลิเวอร์พูลและควรค่าต้องเก็บเอาไว้ 3. ผู้สืบทอดที่กลายเป็นสุดที่รัก ตอนที่ลิเวอร์พูลแต่งตั้งโค้ชอาร์เนอร์เข้ามากุมบังเหียนแทนที่เจอร์เกนคล็อปที่ยุติบทบาทการเป็นกุนซือหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมา หลายคนตั้งคำถามว่าชายคนนี้จะแบกรับแรงกดดันเอาไว้ได้ไหมสำหรับตอนนี้โค้ชอาร์เนอร์ใช้กลืนและความสามารถในการตอบคำถามเหล่านั้นได้หมดแล้ว แม้สไตล์การทำทีมของเขาอาจจะแตกต่างกับคล็อปไม่ใช่ประเภทเฮฟวี่เมทัลแต่เน้นแนวคลาสสิกมีจังหวะจะโคน แต่บทสรุปก็คือการได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ พร้อมกับฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจ ผลงานของอาร์เนอร์เป็นบทพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาไม่ใช่แค่ผู้สืบทอดเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้สานต่อที่ดี โดยสถิติการคว้าชัยชนะ 10 เกมจาก 12 แมตช์ในพรีเมียร์ลีกถือว่าไม่ธรรมดา เพราะทำให้เขาเป็นกุนซือที่คว้าชัยชนะเลข 2 หลักเร็วสุดร่วมกับกุ๊ดฮิดดิงและคาร์โล อันเชลติ 4. ความผิดพลาดหายนะนักบุญ เซาแธมป์ตันค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวในการสู้กับลิเวอร์พูล โดยเฉพาะจังหวะการสวนกลับที่ทำได้ดีเยี่ยม และนำไปสู่การได้ประตูที่ 2 ของพวกเขา แต่การเล่นที่ผิดพลาดเป็นจุดบกพร่องที่ทำให้ทีมพบกับความพ่ายแพ้ หลังจากที่เดอะเซนต์ได้ประตูนำ2-1 พวกเขาหันไปเน้นการเล่นแบบรัดกุม และรอจังหวะสวนกลับ ซึ่งก็สร้างความหวาดเสียวได้พอสมควร แต่ติดตรงที่เจ้าบ้านไม่ค่อยเฉียบคม และขาดความแม่นยำ อย่างไรก็ตามความผิดพลาดในจังหวะอ่านบอลยาวของอเล็กซ์แมคคาร์ธีผู้รักษาประตูทำให้โมซาลาห์ได้โอกาสยิงประตูตีเสมอ 2-2 และจากนั้นตัวสำรองที่ลงมาไม่กี่นาที ก็ดันทำแฮนด์บอลส่งผลให้เสียจุดโทษ และนำไปสู่ประตูชัยของทีมเยือน สิ่งที่รัสเซลมาร์ตินกุนซือต้องรีบแก้ไขก็คือการเล่นที่แน่นอน และไม่ควรผิดพลาดมากจนเกินไป ซึ่งถ้าหากทำไม่ได้อนาคตของเจ้าตัวคงน่าเป็นห่วง แถมอนาคตของเซาแธมป์ตันก็คงลุ้นเหนื่อยในการหนีตกชั้น 5. ทิ้งห่าง 8 คะแนน หนาวเหลือเกินตอนนี้กำลังฮิตในสื่อสังคมออนไลน์ หลังลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะในเกมบุกถิ่นเซนต์แมรี่ทำให้พวกเขารั้งจ่าฝูงอย่างเหนียวแน่น ด้วยการมี 31 คะแนนจาก 12 เกม ทิ้งห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ 8 แต้มไปแล้ว ผลการแข่งขันเมื่อวันเสาร์ที่สเปอร์บุกถล่มแมนซิตี้ 4-0 คาถิ่นเอทิฮัดสเตเดียม สร้างแรงกระตุ้นสำคัญให้กับขุนพลหงส์แดงอย่างยิ่ง เพราะถ้าหากพวกเขาคว้าชัยชนะในเกมวันอาทิตย์ นั่นหมายความว่าการทำแต้มทิ้งห่างแชมป์เก่าไปไกลพอสมควร สำหรับตอนนี้เป้าหมายของเดอะเรดบรรลุผลแล้ว และมันเป็นการส่งแรงกดดันไปยังเป๊ป กวาร์ดิโอลาแอนด์โคที่จะต้องรีบเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาให้เร็วที่สุด ไม่อย่างนั้นอาจทำให้เรือใบสีฟ้าต้องเจอกับงานสุดหินในการป้องกันแชมป์ลีก แมตช์ต่อไปถือว่าสำคัญมากๆ เพราะทั้งสองทีมต้องเจอกันที่แอนฟิลด์และถ้าเจ้าบ้านคว้าชัยชนะได้นั่นจะทำให้ช่องว่างห่างไกลยิ่งขึ้น และเป๊ปยอมรับว่าถ้าแพ้หงส์แดงพวกเขาคงหมดสิทธิ์ลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามนี่คือวิธีการโยนแรงกดดันใส่คู่แข่งของกุนซือชาวสเปนิชเพราะสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกทีมจ่าฝูงที่นำเยอะอย่าประมาทเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นจะน้ำตาตกเหมือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดฤดูกาล 1995 ถึง 1996 และอาร์เซนอลฤดูกาล 2022 ถึง 2023 เซาแธมป์ตันพบลิเวอร์พูล ซาลาห์พึ่งได้ตัดเกรดแข้งหงแดงสอยนักบุญ โมซาลาห์ยังคงเป็นที่พึ่งได้เสมอสำหรับลิเวอร์พูลโดยงานนี้เจ้าตัวเหมา2ช่วยหงแดงบุกเฉือนเซาแธมป์ตัน 3-2 เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ตัวจริงที่ได้ลงสนามควีวินเคลเลเฮอร์ 7 คะแนนมีจังหวะเซฟสำคัญจากฟลินดาวช่วงครึ่งแรกและหยุดลูกโทษของอดัมอาร์มสตรองแต่โชคร้ายที่บอลกลับไปเข้าทางอาร์มสตรองก็เลยโดนซัดเข้าไป แต่โชคร้ายที่บอลกลับเข้าทางอาร์มสตรองก็เลยโดนซัดเข้าไปไม่เหลือส่วนครึ่งหลังมีจังหวะออกมาตัดบอลได้เร็วทำให้ทีมไม่เสียเปรียบส่วนการเปิดบอลด้วยเท้ายังคงไว้วางใจได้ คอเนอร์แบรดลีย์ 6.5 คะแนนการประสานงานกับโมซาลาห์ทำได้ดีแต่จังหวะเสียประตูที่ 2 ป้องกันแย่มากจนทำให้มาเทอุสแวร์นันได้โอกาสยิงสบายๆอย่างไรก็ตามเรื่องการเล่นเกมรุกอาจจะต้องพัฒนาต่อไปเช่นเดียวกับเรื่องการเปิดบอลที่ยังไม่เฉียบคม อิบราฮิมาโกนาเต้ 6 คะแนนช่วงครึ่งแรกฟอร์มต่ำกว่ามาตรฐานไปบ้างจังหวะการเข้าบอลไม่ค่อยเด็ดขาดเสียบอลง่ายไปแต่ครึ่งหลังยกระดับฝีเท้ามากขึ้นทำให้คู่แข่งยากที่จะเจาะเข้าไปสร้างความอันตราย เฟอร์กิลฟาน ไดค์ 6.5 คะแนนครึ่งแรกฟอร์มไม่ค่อยดีนักส่วนครึ่งหลังผลงานดีขึ้นอย่างไรก็ตามจังหวะเสียประตูที่ 2 เจ้าตัวยืนตำแหน่งพลาดแต่หลังจากนั้นพยายามช่วยเล่นเกมบุกทั้งการเปิดบอลยาวเพื่อกดดันเกมรับเจ้าบ้านและการขึ้นไปเติมเกมรุกในจังหวะเซตพีซนอกจากนี้การแย่งบอลทำได้ดีทั้งลูกโด่งและลูกบนพื้น แอนดรูโรเบิร์ตสัน 6 คะแนนพยายามดันเกมบุกอย่างต่อเนื่องแต่บ่อยครั้งที่ส่งบอลผิดพลาดอ่านจังหวะพลาดทำฟาวล์จนเสียจุดโทษแต่ครึ่งหลังเล่นได้ดีขึ้นเติมเกมรุกได้มากขึ้นและจังหวะเปิดบ้านหลายครั้งอันตรายรวมทั้งการเปิดเตะมุมที่เกือบช่วยทำให้ทีมได้ประตู เคอร์ติสโจน 7 คะแนนฟอร์มยังโดดเด่นจังหวะการวิ่งไล่กดดันจนนำไปสู่การได้ประตูขึ้นนำ1-0 คอยทำหน้าที่พักบอลและคุมจังหวะเกมในบางครั้งก็วิ่งลงมาช่วยเล่นเกมรับไรอันกราเฟนแบก 7 คะแนนการครองบอลเหนียวแน่นจังหวะผ่านบอลแม่นยำแต่มีบางครั้งที่จ่ายเสียจนทำให้เซาแธมป์ตันได้สวนกลับเปิดบอลอย่างงามให้ซาลาห์ยิงประตูตีเสมอ 2-2 หน้าที่ในการคุมจังหวะเกมแดนกลางโดดเด่น โดมินิกโซโบสไล 7 คะแนนวิ่งเพรสซิ่งได้ยอดเยี่ยมตลอดทั้งเกมและใช้โอกาสในการจบสกอร์ได้อย่างเฉียบคมสำหรับประตูขึ้นนำผ่านบอลให้บังโมได้ลุ้นยิงประตูแต่ซัดไปชนคานฟอร์มโดดเด่นถือว่าดีเยี่ยมมากๆโมฮัมเหม็ดซาลาห์ 8.5 คะแนนฟอร์มค่อนข้างเงียบในช่วงครึ่งแรกและมีโอกาสยิงเพียง 3 ครั้งช่วงครึ่งหลังฟอร์มเริ่มดีขึ้นและยิงประตูสำคัญตีเสมอให้ทีม 2-2 จากนั้นก็ซัดจุดโทษให้ทีมขึ้นนำ 3-2 และมีลุ้นทำแฮตทริก 2 ครั้งแต่น่าเสียดายที่ไม่เฉียบคม โคดี้กัคโป 6.5 คะแนนจังหวะการเปิดบอลให้ซาลาห์ได้ลุ้นทำประตูในครึ่งแรกคุณภาพในการเปิดบอลบริเวณริมเส้นยังคงอันตรายแต่น่าเสียดายที่ไม่ค่อยเข้าเป้าสักเท่าไหร่ ดาร์วิน นูนเญซ 6 คะแนนแทบไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเกมมากนักในครึ่งแรกส่วนครึ่งหลังถือว่าทำได้ดีโดยเฉพาะจังหวะเปิดบอลให้ดิอาซได้ลุ้นทำประตูแต่สิ่งที่ต้องปรับก็คือการผ่านบอลต้องให้แม่นยำกว่านี้ส่วนที่ต้องชมก็คือความขยันในการวิ่งลงมาช่วยเกมรับ ตัวสำรองที่ได้ลงสนามอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แทนเคอร์ติสโจนนาทีที่ 62 6.5 คะแนน ลงมาช่วยเติมเกมแดนกลางให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น และช่วยครองบอลกับตัดเกมคู่แข่ง จังหวะการผ่านบอลโดดเด่น มีลุ้นยิงไกลแต่น่าเสียดายที่ไม่ตรงกรอบ หลุยส์ ดิอาซแทนโคดี้กัคโปนาทีที่ 62 7 คะแนน ช่วยทำให้แนวรุกฝั่งซ้ายมีมิติมากขึ้น ความเร็วยังคงอันตรายอยู่เสมอ จังหวะขึ้นโหม่งสุดยอด แต่น่าเสียดายที่อเล็กซ์แมคคาที่ปัดออกไปได้ การลงมาของดิอาซช่วยเพิ่มพลังในเกมบุกทัพหงแดง วาตารุเอ็นโดแทนดาร์วิน นูนเญซนาทีที่ 89 ไม่มีคะแนนไม่สามารถให้คะแนนได้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ